สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ รัชโยธินลาดพร้าวสำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวย่านรัชโยธินและไปลาดพร้าวนะครับ จะไปสิ้นสุดที่ต้นแหละ แยกลาดพร้าวรัชดาภิเษก ก็เริ่มสตาร์ทตรงนี้ก็ยังอยู่บนถนน รัชดานะครับ เป็นช่วงรัชดาภิเษก ที่จะมุ่งหน้า ถ้าหากว่าลงอุโมงค์ก็จะเป็นไปโน่นเลยนะครับ ไป รัชดาภิเษกไปศาลแขวงไป นั่นเลยนะฮะแถวแถว ให้ไอแยกลาดพร้าว แต่ว่าแอดมินจะ เลี้ยวทางด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ ขวามือไปถนนพหลโยธินนะช่วงนี้เห็นตึกช้างไหวๆอยู่ ก็ โอเคนะครับมาดู คลิป คอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับ หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ เนี่ยอยู่ฝั่งทางด้านขวามือ ก่อนที่จะเลี้ยวไปถึงนะครับเป็นตึกช้างนะครับ ซึ่งเป็นอาคารสำนักงานคอนโดโรงแรมนะฮะ ตรงนี้ก็มีมานานแล้วนะฮะแอดมินมาตั้งแต่เขาก็เริ่มก่อสร้างเขาขายนู่นแหละ ย่านนี้ถือเป็นย่านที่ เรียกว่ามีความเจริญ สูงค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพราะว่าตึกแถวอาคารพาณิชย์เนี่ย น้อยลงนะฮะแทบจะไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตึกคอนโดโรงแรมศูนย์การค้าใหญ่ ๆ มาแทนนะฮะตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนี่แหละนะครับ เนี่ยทางด้านฝั่งซ้ายมือนี่ฮะตรงนี้แหละ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียก ตึกช้างนะครับ แล้วก็มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมี เนี่ยตึกช้างผ่านมาเรียบร้อย แล้วก็ตรงหัวมุมก็น่าจะสร้างคอนโดแหละ ตรงนี้ก็มี สังกะสีนะที่เห็นตรงทางด้านซ้ายมือนี่ก็มี งานก่อสร้างนะครับ ตรงนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ แหล่งนี้ถือเป็นแหล่ง หมดยุคตึกแถวแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็น เหลือจะ มีแต่คอนโด ศูนย์การค้าแล้วก็โรงแรมนะฮะก็จะเป็นส่วนใหญ่ จะเหลือน้อยมากนะครับ ในเรื่องของตึกแถวอาคารพาณิชย์ ก็ฝั่งทางด้านซ้ายมือนี้เนี่ย ก็จะมีโรงเรียนอยู่ สตรีวรนาถเนี่ยตรงนี้แล้วก็จะมีข้างในก็มีสันติราษฎร์ มี2โรงเรียนนะครับที่อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะฮะนอกนั้นก็จะเป็นแนวตึกและก็คอนโดเนี่ยฮะตรงนี้ประกาศขายก่อสร้างกันบ้างอะไรบ้าง ส่วนทางด้านขวามือก็เนเลยนะครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัล ตรงนั้นก็ทำแบบใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ในตรงนี้ก็อยู่บนถนนพหลโยธินนะครับ ช่วงรัชโยธินจะมา ถนนลาดพร้าวนะครับ อันนี้ก็คือเดิมแรกเริ่มเดิมทีก็คือแดนเนรมิตนะฮะหลังจากเขาย้ายออกไปก็จะมีขายของขายอาหารการกินเนี่ยเป็นบูธที่เห็นเนี่ย ก็ ยังไม่มีการเปลี่ยน นะครับ เป็นคอนโดหรือว่าโรงแรมเนี่ย เห็นตึกสูงๆคอนโดนั่นนะส่วนใหญ่ก็ที่เห็นกันก็คือคอนโดนะครับฝั่งนี้ ก็จะมีศูนย์การค้าบ้างช่วง ปลายๆหรือว่าตรงมุมนั่นนะฮะ เป็น ศูนย์การค้าที่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับยูเนียนมอลล์นะฮะชื่อเขา ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ แนวตึกแถวอาคารพาณิชย์แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอทีก็เป็นคอนโดไปเลย นานๆทีถึงจะมีตึกแถว โอเคครับดูรับชมกันต่อนะครับแอดมินก็มาเลาะย่านเจริญบ้างนะครับไปบางทีก็ไปแหล่งที่ยัง มีการพัฒนาอยู่แต่ตรงนี้นี่ก็ถือได้ว่าพัฒนา มีความเจริญเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ก็คืออย่างที่แอดมิน คิดนั่นแหละนะครับว่าถ้าตึกสูงคอนโดโรงแรมใหญ่โตหรูหราแบบนี้ถือว่าเจริญ ถ้าตรงไหนยังมีตึกแถวอาคารพาณิชย์ เก่าๆนะครับ2ชั้น3ชั้นหรือ4ชั้นก็ตามเนี่ยแอดมินจะถือว่ายังไม่มีความเจริญแล้วก็ยังไม่พัฒนานะครับ อันนี้แอดมินคิดอย่างนี้ อันนี้ก็ วิ่งถึงตรงนี้เนี่ยก็จะ แนวคอนโดเนี่ยเพียบเลยนะฮะตรงนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมือ ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับตรงนี้ ก็ดูกันมาเรื่อยๆข้างบนก็สถานี BTS ลาดพร้าวพหลโยธินส่วนข้างล่างก็ MRT สีน้ำเงินนะครับตรงนี้มี2สถานี ก็ดูกันมาเรื่อยๆนี่ฮะตรงนี้ตึก สีเหลืองนี่แหละยูเนียนมอลล์ พอผ่านมานิดนึง ก็จะเลี้ยวนะครับเข้าสู่ถนนลาดพร้าวเนี่ยตามนี้เลยนะครับตาม ช่องทาง เนี่ย สำหรับ ถนนลาดพร้าวเนี่ยข้างล่างนี้ก็ถือว่าเป็นสถานีMRT หรือว่าสายสีน้ำเงินนะครับอยู่ข้างล่าง วิ่งกันมาเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้สามารถขึ้นลง ได้เลยแล้วก็ทะลุเดินไปถึง สายสีเขียวนะครับ BTS เนี่ย ลงใต้ดินสถานีนี้นะครับ ในส่วนของตึกแถวอาคารพาณิชย์มีหย่อมนี้หย่อมเดียวนะครับก็คือ ช่วงลาดพร้าวซอย1ถึงซอย3นี่แหละนะฮะนอกนั้นก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับเนี่ย ทางด้านขวามือ หรือว่าซ้ายมือก็เป็นแนวคอนโดมิเนียม นะครับคอนโดบ้างโรงแรมบ้างศูนย์การค้าบ้างก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับ เนี่ยตรงนี้ บางทีด้านหน้าเหมือนมีตึกแถวแต่ด้านหลังจะเป็นแนวคอนโดนะครับตรงนี้ คอนโดแถวๆนี้ก็ พร้อมพันหรือเปล่าฮะตรงนี้ คือแต่ก่อนมันมีโรงเรียนด้วยนะตรงนี้ แต่ก็หลังจากโรงเรียนไม่ได้ทำเขาก็ทำสร้างเป็นคอนโดนะเจ้าของและ อาคารสำนักงานแล้วก็ จัดงานสัมมนาอะไรต่างๆพวกนี้เขาก็จะมีสไตล์อย่างนี้ เนี่ย ลาดพร้าวช่วงนี้ก็คือตั้งแต่ซอย1จนถึง สี่แยกลาดพร้าวรัชดานี่ตรงนี้เนี่ยก็มีความเจริญ ค่อนข้างจะสูงนะครับ จะเห็นแนวตึก แถวอาคารพาณิชย์เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเลยแหละ จะเห็นตึกสูงๆข้างล่างที่วิ่งอยู่กันตรงนี้เนี่ยก็คือบนถนนลาดพร้าวส่วนชั้นใต้ดินนี่ก็จะเป็น รถไฟใต้ดินนะครับตรงนี้ที่วิ่งคู่ขนานกันข้างบนกับข้างล่างนี่นะ ที่อยู่ข้างบนที่เราแอดมิน ขับรถอยู่ตรงนี้ที่ให้ดูนะ ก็คือ ในส่วนของข้างล่างนี่ก็จะเป็นสถานีจะเป็นทางรถ MRT นะก็วิ่งกันตามปกติ ก็ ช่วงที่เขาก่อสร้างก็โอ้โหตรงนี้แอดมินก็ยังทันอยู่นะครับ รถติดกันมโหฬารเลยทีเดียวแหละ ก็ค่อนข้างที่จะหลีกเลี่ยงนะฮะหลังจากเขาเสร็จแล้วก็ค่อยมา วิ่งกันใหม่อันนี้แอดมินนะครับตรงนี้พูดถึงแอดมิน ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ตึกแถวเหมือนว่าจะ ค่อนข้างที่จะ 50-50 นะฮะที่มีอยู่เนี่ยมีเปิดกับปิดนี่ครึ่งๆเลย แต่ว่าคอนโดนี่ไม่แผ่วนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะหนาหูหนาตาเนี่ย เพราะว่าอย่างที่ รู้ๆกันนะครับถ้าหากว่าไม่ว่าจะเป็นใต้ดินหรือว่าบนดินนะฮะสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยผ่านนี่คอนโดก็พรึบเพราะว่า มันสะดวกในการเดินทางเนี่ยแล้วก็หนึ่งบางทีเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้รถยนต์หรือว่ารถโดย มันก็จะสะดวกนะใช้รถโดยสารประจำทาง ก็รถไฟนี่แหละนะครับตรงนี้ก็จะเป็นยุคย่านนี้ถือว่าเป็นยุคหนุ่มกลุ่มหนุ่มสาวเป็น ยุครถไฟฟ้าแล้วนะครับในส่วนของแอดมินแต่ก่อนนี่ยังเป็นยุครถเมล์อยู่เลยนะครับ แล้วก็รถเมล์ไม่ใช่ว่ารถเมล์ได้นั่งเลยนะฮะรถเมล์โหนต่องแต่งกว่าจะถึงป้ายนี่ก็ เหนื่อยพอสมควรแหละนะฮะแต่ก็ต้องทนนะพอเขามีรถไฟก็สะดวกขึ้น แต่ช่วงมีรถไฟแอดมินก็มีรถแล้วล่ะนะครับตรงนี้ โอเคครับสำหรับ ช่วงนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็น แยกสี่แยกลาดพร้าวรัชดาซึ่งจะแอดมินจะจบคลิปตรงนี้นะครับ คลิป หมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ จากรัชโยธินมาถึง5แยกลาดพร้าววิ่งบนถนนพหลโยธินมาถนนลาดพร้าวก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ